ทุกคนรู้ไหมคะว่าหินที่มีลักษณะหน้าตาแบบนี้เหมือนหนังช้างแบบนี้คือหินอะไร มันคือ หินโดโลสโตนหรือแร่โดโลไมต์ค่ะ วันนี้เราได้มีโอกาสพิเศษนะคะที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมเมืองโดโลไมต์อันนี้คือคนที่อยากเข้ากล้องนะคะ
เอาเร็วได้เข้าช่องแล้วเร็วเร็ว
อยากออกในช่องของอาจารย์
ฮัลโหลครับฮัลโหล
คุณได้ออกค่ะ
โอเค
ก็อันนี้พี่นิดนะคะ
ก็เดี๋ยวพี่จะแนะนำในส่วนของตัวหน้าเหมืองของเราคร่าวๆนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ประธานบัตรอยู่2แปลงนะครับ
เป็นวิศวกรเหมืองแร่ในเหมือง PNS โดโลรามนะคะอยู่ที่วังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีตรงนี้ก็เป็นเหมืองโดโลไมต์นะคะ
ก็จะเป็นแปลงใหญ่ซึ่งอยู่ตรงนี้
ก็มีการ
ตรงนี้คือแปลงใหญ่ทั้งหมด
เปิดเหมือง
ดูจากตรงนี้ได้นี่
ระเบิดนะคะ แล้วก็
เห็นไหม
มีการแต่งแร่นะคะ อันนี้คือหน้าเหมืองค่ะ เราจะทำเป็นขั้นบันไดหรือเรียกว่า benching นะคะ เพื่อทำให้ขุดค้นแร่ลงมา อันนี้ก็เราก็จะเดินลงไปข้างล่างนะคะ อากาศก็ ร้อนมากๆนะคะ ใครเรียนธรณีเตรียมตัวร้อนเลยนะคะ เราต้องสู้แดดค่ะ สู้แดด อาจารย์เดินเร็วมากนะคะ นี่เราจะเดินลงไปดูนะคะ ที่เห็นน้ำในเหมืองนั่นก็คือเป็นระดับน้ำใต้ดินนะคะ บ๊ายบาย โบกมือบายบายค่ะ ท่ามกลางอากาศร้อนค่ะ ไปค่ะเดิน
ไปไหนกัน
ที่เห็นกองกองกองนั่นนะคะ ก็คือแร่ที่ระเบิดมาแล้วนะคะ เตรียมขุดค้นเวียงลงแต่งนะคะ อันนี้เป็นภาพจากมุมสูงนะคะ ร้อนจริงๆค่ะ ร้อน ที่เห็นนะคะ ก็จะมีเห็นไหมรอยเลื่อนนะคะ นี่แนวตั้ง ตรงที่เป็นรอยเลื่อนหรือแนวแตกของหินเนี่ย ก็จะมีความผุ ของหินเป็นพิเศษ เพราะน้ำสามารถซึมลงมาได้นะคะ
อีกทีได้ไหมอยากให้ดูหน่อย
แล้วก็มีการลองทดสอบนะคะด้วยกรดไฮโดรคลอริกนะคะ
ตรงนี้ก็ได้
โดโลไมต์นะคะ ก็จะทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกค่อนข้างน้อย อาจจะเป็นฟองอากาศเล็กๆนะคะ
พูดนิดเดียว
เนื่องจากในสูตรเคมีเนี่ย
อืม
หนึ่งกดอ่อนไปหน่อยใช่ไหม
มีแคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะคะ มีแมกนีเซียมปนเข้ามานะคะ ต่างจากแร่แคลไซต์ซึ่งเป็นแค่แคลเซียมคาร์บอเนต
อันเออ
มันจะฟูหน่อย
มันจะมีความคงทนต่อกรดมากกว่าเพราะฉะนั้นในธรรมชาติโดโลไมต์ก็จะผุได้ยากกว่าแคลไซต์นะคะ
แสดงว่า ไอ้ที่
ไปเดินเดินไปดูนะคะ เดินเดินเดินแล้วก็เดินไปเดินมา แล้วก็เจอ หินอีกชนิดหนึ่งนะคะ ถ่ายรูปยังไม่หมด โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย เดินค่ะ เดินสงสัยกดอัดอยู่
อยู่ที่ระดับ 20 เมตร
ยังอ๋อ
จากระดับน้ำทะเลซึ่งขอบเขตสุดท้ายของการทำเหมืองที่
อันนี้เด็กๆกำลัง ดูนะคะดูหินลองหยดกรดดูนะคะโดโลไมต์จริงๆมีสีขาวบริสุทธิ์แต่
ส่งไปเนาะจะอยู่ที่ -20 ก็คือ เราสามารถกดได้อีก 40 เมตร
ในเหมืองนี้ก็สามารถเจอเป็นสี
ลึกลงไปจากตรงนี้ 40 เมตร
เทา สีชมพูนะคะ เนี่ยก็